ครับ สวัสดีครับ ผมสุวัฒน์จากสำนักพัฒนานวัตกรรมชุมชน จัดการความรู้และสื่อสารสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพช.นะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับจะมา แนะนำหลักการเขียน นะครับ เขียนข่าวเล่าเรื่องราวของชุมชน ทั้งในรูปแบบการทำข่าวนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโออย่างสั้นๆง่ายๆนะครับ เพื่อให้พี่น้องเนี่ย สามารถสื่อสารถ่ายทอดเรื่องราวจากชุมชนของเรานะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าชุมชนเราเนี่ยมีเรื่องราวดีๆเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลุ่มอาชีพ กลุ่มออมทรัพย์ สถาบันการเงิน การดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ การซ่อมสร้างบ้านพอเพียง บ้านมั่นคงชนบท ซึ่งเรามีเยอะแยะ แต่ว่า เราไม่สามารถ ถ่ายทอดออกมา หรือ ไม่มีช่องทางในการสื่อสารนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยพช.เรามีช่องทางแล้วก็สนับสนุนให้พี่น้องนะครับ บอกเล่าเรื่องราวดีๆของชุมชนของตัวเอง หรือชุมชนของ อื่นๆนะครับ ที่เราไปเยี่ยมเยียนไปศึกษาดูงาน เราก็สามารถนะครับ เอามาเขียนเป็นรายงานเป็นข่าวนะครับ หรือทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เผยแพร่เรื่องราวดีๆออกไป ในขณะเดียวกันทีมสื่อของเราเนี่ยก็จะ ช่วยกันให้คำแนะนำนะครับ ปรับปรุงหรือถ้าคนไหนเสนอได้ดีอยู่แล้ว เราก็จะนำไปเผยแพร่ในช่องทางสื่อสาธารณะอื่นๆนะครับ ที่เรามีนะครับ ตอนนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการเขียนข่าวนะครับ เบื้องต้นกันก่อน ผมจะ พูดหรืออธิบายแบบง่ายๆนะครับครับ ข่าวมีโครงสร้างสำคัญแค่3อย่างเองครับ ถ้าเราจับหลักการนี้ได้เราก็จะเขียนข่าวได้อย่างง่ายๆสบายนะครับ ก็คือ1หัวข้อข่าวนะครับ2คือโปรยข่าว และ3คือเนื้อข่าวนะครับ เราลองมาเรียนรู้กันว่า หัวข้อข่าวคืออะไรนะครับ หัวข้อข่าวก็คือการบอกสาระสำคัญของเนื้อข่าวว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ นิยมเขียนให้สั้นกระชับครอบคลุมเนื้อหาสำคัญทั้งหมด เช่น สมเด็จพระสังฆราชสิ้นพระชนม์ ไฟไหม้ตลาดคลองเตยวอด 20 ล้าน เด็กแว้นซิ่งมอเตอร์ไซค์ชนตำรวจตั้งด่านเจ็บสาหัส โจรใต้วางบึ้มทหารพรานดับ3ศพ ส่วนที่2นะครับก็คือการโปรยข่าวนะครับ การโปรยข่าวก็คือการสรุปใจความหรือประเด็นสำคัญของข่าวเรื่องนั้นๆ ว่าเกิดเหตุการณ์ใดขึ้น หรือมีเนื้อหาสาระสำคัญอะไรบ้าง นะครับ เป็นการขยายความจากหัวข้อข่าว นิยมเขียนให้สั้นกระชับนะครับ ได้เนื้อหาของข่าวทั้งหมดนะครับ โปรยข่าวจะมีความยาวแค่ 2-3 ประโยคก็ได้นะครับ แล้วแต่ความยาวของเนื้อหานะครับ หรือประมาณ 1 ย่อหน้านะครับครับ ส่วนที่ 3 ขององค์ประกอบข่าวก็คือเนื้อข่าวนะครับ เนื้อข่าวก็คือรายละเอียดต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ เนื้อข่าวจะบอกเล่าเรื่องราวนะครับว่า เกิดเหตุการณ์ นี้เมื่อไหร่ที่ไหนนะครับ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือถ้าเราจำหลักของมันก็คือ ใครนะครับทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรนะครับ ถ้าหากจะให้ละเอียดมากขึ้น เราก็ขยายความว่าแล้วทำไมถึง เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ หรือมี เรื่องราวอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับ ครับเมื่อกี้เรา ได้เรียนรู้เรื่องโครงสร้างของข่าวไปแล้วนะครับ ว่าข่าวมี โครงสร้างสำคัญ 3 ส่วนคือ 1. หัวข้อข่าวนะครับ 2. โปรยข่าวนะครับ และ 3 ก็คือเนื้อข่าวนะครับ ตอนนี้มาดู อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ ก็คือองค์ประกอบของข่าวนะครับ ข่าวมีองค์ประกอบที่สำคัญ 6 ส่วนก็คือ ใครนะครับ 1. ใคร 2. ทำอะไร 3. ที่ไหน 4. เมื่อไหร่ 5. อย่างไร และ 6. ทำไมนะครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ถ้าขาด 6 ส่วนนี้ ข่าวก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ คำว่าใครก็คือ เรื่องราวนั้นเนี่ยมีใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับ เช่น วันนี้นะครับ มีพิธี ยกเสาเอกสร้างบ้าน โดยมี ผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานนะครับ มีชาวบ้าน ตัวแทนขบวนองค์กรชุมชนเข้าร่วม กี่คน 2. ทำอะไรก็คือการบอกเล่ารายละเอียดของ เนื้อหาของข่าวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เช่น ใครซึ่งเราบอกไปแล้วว่า มีใครมาเป็นประธานนะครับทำอะไรก็คือเช่นวันนี้มีพิธียกเสาเอกสร้างบ้านหรือซ่อมบ้านใหม่นะครับ ที่ไหนก็คือสถานที่นะครับ เช่นวัน ที่ 20 เมษายนนะครับ เวลา 9.00 น.นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอก เรื่องเวลานะครับว่า เกิด เหตุการณ์หรือมีพิธีเมื่อไหร่นะครับ หรือถ้าเป็นข่าวอาชญากรรมก็จะบอกว่า เมื่อเวลา ตี 5วันนี้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ และ ส่วนที่ 5 นะครับ อย่างไรนะครับ อย่างไรก็คือรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับ เช่นนะครับ วันนี้เนี่ย มีพิธีซ่อมสร้างบ้านใหม่ให้แก่ชาวบ้านที่มีความเดือดร้อนยากจนนะครับจำนวนกี่หลังนะครับ เช่น 20 หลัง ใช้งบประมาณหลังละเท่าไหร่ใครเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณนะครับเป็นรายละเอียดนะครับหรือมีผู้เข้าร่วมกี่คนนะครับ แล้วเราอาจจะสัมภาษณ์หรือเขียนนะครับครอบครัวที่เขาได้รับการช่วยเหลือนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรนะครับ อันนี้ เป็นองค์ประกอบของข่าวนะครับแล้วถ้าข่าวที่มี ความละเอียดมากขึ้นนะครับอาจจะมีคำถามว่าทำไมนะครับ ทำไมหมายถึงว่า ทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้นเช่น ที่มีการซ่อมสร้างบ้านพอเพียงนะครับเพราะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนผลกระทบจากเช่นภัยพิบัตินะครับ น้ำท่วมพายุถล่มทำให้บ้านเรือนพังนะครับชาวบ้านเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนไม่มีเงินที่จะซ่อมแซมบ้านของตัวเอง สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับหรือพมจ.ก็เข้ามาสำรวจตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอธิบาย นะครับว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและทำไมนะครับ ครับนอกจากข่าวที่พวกเราเรียนรู้คร่าวๆไปแล้วนะครับ เนื้อหาอีกส่วนหนึ่ง ที่พวกเราสามารถเขียนได้ก็คือเรื่องกลุ่มอาชีพต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนในตำบลของเราหรือพวกกิจกรรมต่างๆที่พวกเราทำเช่นการออมทรัพย์นะครับ กองทุนสวัสดิการสภาองค์กรชุมชน หรือพวกเราไปประชุม ที่ไหนนะครับประชุมเรื่องอะไรเราก็เก็บสาระสำคัญนะครับเอามาเขียนเป็นรายงานได้เช่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มอาชีพกลุ่มเกษตรกร กลุ่มกองทุนสวัสดิการชุมชนนะครับเราก็อาจจะเก็บมาเขียนสัมภาษณ์เพิ่มเติมเก็บรูปถ่ายนะครับเก็บ ภาพถ่ายนะครับเอามาเขียนเป็นเชิงรายงานหรือถ้าภาษาข่าวเขาเรียกว่าสกู๊ปข่าวนะครับ เช่นผมยกตัวอย่างนะครับเช่นข่าว กลุ่มดาราปาเต๊ะนะครับที่ อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับเขารวมกลุ่มกันทำอาชีพนะครับตอนนี้ก็ผลิตกระเป๋าจากผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติส่งขายที่ เมืองดูไบนะครับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับทำรายได้กว่า เดือนละ2 ล้านบาทนะครับ พวกนี้เราสามารถ เอามานำเสนอได้นะครับเพียงแต่ว่า เราต้องไปอาจจะต้องลงพื้นที่นะครับเพื่อ เก็บข้อมูลนะครับสัมภาษณ์คนที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นประธานกลุ่มสมาชิกกลุ่มนะครับแล้วเราอาจจะไปดู วิธีการผลิตนะครับวิธีการทอผ้าการย้อมผ้าการเย็บ ว่ากลุ่มนี้ เขา มีเทคนิคอย่างไรนะครับ สตอเนี่ยเขามีสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นก็คือ เอาใบหนาดนะครับที่คนไม่ ทั่วไปไม่รู้จักนะครับมาทำประโยชน์นะครับหรือไมยราบที่เราเห็นเป็นพืชล้มลุกเนี่ย มันสามารถลดความดันลดน้ำตาลช่วยแก้เบาหวานเนี่ยเขาก็เอามาทำชานะครับเรื่องพวกนี้เราสามารถหยิบมาเขียนได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเราเขียนเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะครับ หรือกลุ่ม เราควรจะบอกด้วยว่าสมาชิกเรามีกี่คนในกลุ่มเรามีการออมเงินกันไหมนะครับ หรือ ร่วมหุ้นร่วมทุนกันอย่างไรนะครับบริหารจัดการกลุ่มอย่างไรนะครับ แล้วก็กลุ่มเรามีจุดเด่นอย่างไรนะครับเช่นมี ภูมิปัญญาพื้นบ้าน มีเทคนิคในการผลิตอะไรบ้างนะครับเราอาจจะเล่าให้คนทั่วไปได้รับรู้นะครับซึ่งพี่น้องเนี่ยสามารถเอา ข้อมูลจากการสัมภาษณ์เนี่ยเอามาเขียนนะครับเล่าเรื่องราวนะครับ หลักการสำคัญของมันก็คือนะครับ 1มีชื่อเรื่องนะครับคล้ายกับข่าวเหมือนกันนะครับแล้วก็ มีการเขียนแบบ ให้น่าสนใจนะครับมีสีสันนะครับอาจจะมีความยาวแค่1หน้ากระดาษหรือ2หน้ากระดาษ A4 ก็ได้นะครับ ที่กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือ หลักการคร่าวๆนะครับของการเขียนข่าวรวมทั้งการเขียนรายงานหรือเขียนสกู๊ปจากพื้นที่นะครับหลักการสำคัญก็คือ 1 เราต้องเก็บข้อมูลให้มากที่สุดนะครับเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์นะครับอาจจะใช้วิธีการจดบันทึกหรือใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ อัดเสียงนะครับแล้วจดชื่อคนที่ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าเขา ชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับตำแหน่งอะไรในตำบลในชุมชนนะครับ เราก็เอามาบอกเล่านะครับ เรื่องราวเขียนให้ อ่านง่ายนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะต้องใช้ภาษาที่มันสวยงามนะครับ เขียนเล่าเรื่องราวมานะครับ แล้วทางทีมงานจะช่วยแนะนำนะครับ ช่วยแนะนำช่วยเรียบเรียงการเขียนนะครับ หลักการสำคัญอีกอันนึงในการเล่าเรื่องราวของพวกเราก็คือเรื่องรูปนะครับภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายที่ดีก็ควรจะบอกเล่าเรื่องราวนะครับ เรื่องราวกิจกรรมที่เกิดขึ้นถ้าเรา ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ ข่าวการประชุมเราก็ควรจะมี ภาพข่าวจากเวทีประชุมนะครับมีภาพจาก เวทีด้านหน้านะครับเวทีวิทยากรหรือประธาน นะครับประธานที่มา ร่วมประชุมหรือมาเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ถ่ายให้เห็นภาพของ ผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะครับสมาชิกที่เข้าประชุมนะครับถ่ายหลายๆ ในส่วนของถ้าเราทำเป็นสกู๊ปนะครับเป็นรายงานกลุ่มอาชีพนะครับ กลุ่ม ภูมิปัญญาต่างๆนะครับ เราก็ต้องถ่ายรูปให้เห็นภาพกิจกรรมนะครับว่า พวกเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ถ่ายให้เห็นผลิตภัณฑ์นะครับ